สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับช่วงดึก ประมาณตีหนึ่งกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ตีหนึ่งห้าสิบสี่ค่ะ ประมาณตีหนึ่งห้าสิบสี่จ้ะพี่น้อง <coughs> ออกมารอพี่มอด เนื่องจากรถเราที่เมื่อวานเนี่ยค่ะ มีปัญหา ก่อนที่สิเข้างานไปบ้านเป็ดเมื่อคืนเมื่อวานนี้เนาะพี่น้อง รถมีปัญหาคือ เอ่อ คลัตช์จมคลัตช์หยังค่ะพี่น้อง คราวนี้ ให้น้องชายเพิ่น อ่า ให้น้องชายพี่มอดให้น้องชายไปรับ ไปรับเอาอยู่บ้านเป็ดนะพี่น้องอยู่ขอนแก่นจ้ะ ตอนนี้กำลังเดินทางเข้ามานะพี่น้อง เตยก็มานั่งรออยู่นี่ล่ะ บรรยากาศยามคืนมื้อนี้เงียบ บ่มีลมบ่มีหยังพี่น้องเอ้ย รถมันเกิดปัญหาเนาะพี่น้องเมื่อวานเนี่ย <coughs> คันสิซ่อมก็บ่ทันได้มีเงินซ่อมเนาะพี่น้องจ๋า ก็เลยลาก ให้น้องชายลากมาจากขอนแก่นพู้นค่ะ ตอนนี้ก็ใกล้ฮอดแล้วล่ะ เตยก็เลยมานั่งรอจ้ะ อืม นู่นมาแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า นู่นๆพี่น้อง เห็นไฟรถบ่จ้ะนั่น มาจ้ะ มาฮอดแล้วค่ะ เดี๋ยวมาถามอาการของรถกันเนาะพี่น้อง มาถามพ่อมอดเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดมาจั่งใด มันคือได้ลากขึ้นมาบ้าน คลัตช์จมแบบใดเนาะพี่น้อง นะคะ มาแล้วค่ะ เราให้น้องชายเรามารับ ให้อาแพรมารับ ให้อาแพรมารับเอาลูก นี่ มาแล้วค่ะ นู่น
น้ำมันเบิด
บ่แม่นน้ำมันเบิดลูก รถมันพัง เดี๋ยวต้องมาถามพ่อก่อนว่าเราไปฮอดหม้องใด สิหาหม้องจอดกันจั่งใดพู้นน่ะพี่น้อง พี่น้องถามกันเด้อ มาแล้ว อ่ะนะคะ มาถึงแล้วพี่น้องจ๋า ไปค่ะ เบิ่งก่อนพี่น้อง ตีหนึ่งห้าสิบกว่า ตอนนี้เป็นเวลา ตีหนึ่งห้าสิบแปดนาทีจ้ะพี่น้อง ตีหนึ่งห้าสิบแปดนาที รถก็มาถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อย โดยที่น้องชาย น้องชายพี่มอดเด้อจ้ะ เป็นคนไปรับ ไปลากมา โอ้ย มึงพูดแล้วพี่น้อง ลากกันมาสองคนพี่น้อง เอาค่ะ มาถึงแล้วค่ะพี่น้องจ๋า รถพ่อมอด มาถึงบ้านอย่างปลอดภัยจ้า
โอ้ยสวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับ เออลากมาแต่ขอนแก่นพี่น้องเอ้ย
อืม
อืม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 มาลูกมา
ดีใจ
มานี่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 มาอืมอืมอืม
พ่อมาบ้าน ปิดไฟในเก๋งรถนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
เออ ไปฮอดไสก็ค่อย อั่น รถเป็นจั่งใดเที่ยแรกอะคุณ
จากคาดมันปั๊มคาดมันพัง เข้าเกียร์บ่ได้มาซ่องอันนี้ให้นะ
เอา เอาแพ้ซองให้เราแต่ปวดหลังแต่ก้มยาก
เดินเร็วก็บ่ได้
อืม ออกจากพุ่นตั้งจักโมงนะจักทุ่มนะ
ร้องเพลงเสร็จ ประมาณสี่ทุ่มนี่แหละตอนนี้เท่าไรแล้วนี่
ตีสองพอดีจ้ะ
อืมโอ้มันต้องใส่ครีมเลยนี่โอ้โหตายแล้ว
รถคันนี้เด้อพี่น้องไปรับเอามาเมื่อวานนะ ก็คือนี่หลังจากที่พี่มอด
คันนี้
ร้องเพลงเสร็จแล้ว โอ้ยเนาะ จักสิว่าจั่งใดเนาะพี่น้อง
มันเดินทางไกลบ่ได้ดอกรถคันนี้ต้อง
มันเดินทางไกลบ่ได้ มันเดินทางไกลบ่ได้พี่น้องเอ้ย จักบ่รู้ บ่รู้ว่ามันสิเกิดปัญหาอิหยังขึ้นเนาะพี่น้องจ้า
ขาดไปด้วยกัน ว้าวเนาะ เดี๋ยวครีมก่อน ต่อไปก่อน จับยกขึ้นสูงๆดู ยกขึ้นพาดสูงๆ พาดพาดใส่ไม้เออ นั่นแหละพอ มานี่มานี่
ค่ะ ขณะนี้พี่มอดมาถึงเรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ถึงอย่างปลอดภัยแล้วจ้ะ สำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้ะพี่น้องจ้า
บักตีมันนำ
จะคอยพบกันคลิปใหม่จ้า สวัสดีจ้า